สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วม อนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
เรียนเบอร์ ไปมาเรียนใหญ่
เออไหวไหวเกิดเป็น
ไม่ละ เออแม่ลูกแรกก็ก็ตัวจะเติมบ้านมีรัฐเลย เป็นที่ก็ถอย ที่ทำ ที่เพิ่ม นะ เป็นจุดที่อยากจะ จุดจัดครูนตรงนั้น จุจ้าเบิร์ดไปเยี่ยมพงทหาร
นะ
ไปเยี่ยมพลทหารที่ประเทศ
เติมโม่นี่ เติมโม่เลย
เตโม งามดาว โอ้อะ
นะ
อะไรลุงแต่เนี่ยคืออบพยพตัวลุงลบไทยเลยที่เนี่ยเคยบ้านเลย เนี่ยโตตัวเอง
อะไร อะไร
ถ้าโอ้ยเลยเนี่ยเตรียมรถลุง
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพลังไปเร็ว ไปไหม
ไปไหม น้องตุ้มเหรอ
เออ เออไป
แสนแสบ ตามหลวงตาไปแล้ว
โอ้ยเต้ามือตัวน้อยไหม ลองดูลงจัง งามา มาเร็วเร็วมา มานี่มันเบิม มามามาเร็ว จับเยี่ยมเตือนเลย
อืม
ยังต้นไม่ตู้เลยนะ
ใช่ไหม
เออบ้านอายุที่ฟ้ามือตะเกรกะเนาะ
อืม
เนี่ย
ตัวแสบตามไปแล้ว
เออต้น งานไปงานมา
อืม
ยืนจะไปงานเขาจำจะไป
โอ้ใส่กี่กู้
มันไม่แค่
อ่า
คือนี่ยิงอันนี้
อ่า
ยี่ออกเดินออกกำลัง
เดินไป อ่าดูบรรยากาศยามเช้านี้พี่น้องท้องทุ่งนา ดูความงามของข้าวที่สวนนาเรา ไม่เคยพาพี่น้อง มาดูมาชมเลยว่า ข้าวเรา <laughs> สวนนาแปลงนี้ งามกว่าใคร งามกว่าใครเพราะเวลา ฝนตกมา รีบมาดู รีบมาดูแลไม่ให้ น้ำมันขาดหายไปมันก็เลยทำให้ งามกว่าคนอื่นนะครับ พี่น้องเห็นไหมตรงข้างโซลาร์เซลล์ หนึ่งไร่ หนึ่งหนึ่งไร่ครึ่ง หนึ่งไร่ครึ่งนะฮะก็ เป็นผลจากการที่เฝ้าประคบประงม ดูหญ้าดูอะไรอย่างดีฝนก็เลยทำให้ ข้าว มองดู มองดูอย่างเงี้ยพี่น้อง เหมือน เหมือนเท่าเอว แต่พอลงไปในนาเนี่ยมิดหัวเลย มิดหัวเลยนะครับ หนึ่งไร่ครึ่ง เนี่ยมีแปลงเดียวที่งามนอกนั้น <laughs> นอกนั้นเป็นนาดอน นะมีแต่หญ้า แปลงนี้ก็เป็นแปลงเหมือนแปลง โมเดลทดสอบเลยนะครับ นาของเจ้าของนาเดิมเนี่ยก็ยังนะ ยังประมาณหน้าแข้งอยู่นะฮะ ถึงหน้าแข้งอยู่ เขาเพิ่งหว่านปุ๋ยไป อันนี้ของ เจ้าของเดิมนะเจ้าของเดิมเนี่ยก็ ตั้งแต่รั้วไปทางนี้นะฮะแต่เขาก็ใส่ปุ๋ยจน เขียวขจีนะครับแต่ของเราเนี่ยก็ ไปจนถึงนู่นนะก็ ไร่ครึ่ง งามมากนะพี่น้องแต่ไม่รู้ว่ารอ น่าจะประมาณเดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆเนี่ย ก็คงจะออกรวงแต่อันนี้เป็นข้าวหนักนะฮะถ้าเป็นข้าวเบา ปลายเดือนนี้ก็ออกรวงแต่อันนี้เป็นข้าวหนักน่าจะประมาณ ตุลานี่แหละพี่น้องนะครับ ก็คงจะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเพราะ เวลามีน้ำคลองมาเนี่ยผมก็สูบสูบน้ำคลองใส่ ก็เลยทำให้ข้าวมันงามนะเทียบกับ พี่น้องท่านอื่นที่เขาไม่ได้สูบน้ำใส่ มันก็เลย เลยไม่ไม่งามแต่ของเราก็ ดูต้นนะฮะ ลงไปในนาเนี่ยก็มิดหัวนะพี่น้อง ลงไปในนามิดหัวเลย มองอยู่อย่างเงี้ยก็ประมาณเอว ลงไปฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรเนี่ยก็มิดหัวสำหรับเช้านี้พาพี่น้อง <laughs> มาชมคลิปใส่บาตร ตามท้องทุ่งนาไกลไกล <laughs> ไกลไกลจากบ้านเรามาประมาณ น่าจะประมาณสามร้อยเมตรได้ สามร้อยเมตร สามร้อยเมตรได้อยู่พี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ